ขอแต่งานออกมาดูดีก็
กอดกันแล้วนี่ผมผมบันทึกภาพไว้อยู่นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สุขภาพพ่อปล่อยไม่ได้ งานอันดีแน่นอน
โอ้
เตง เอาอีก
ตอนนี้เลิกกองแล้วฮะเดี๋ยวเราจะไป เปลี่ยน
ไม่นึกว่าพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด
ไปด้วยนะฮะ รอบไปพอย พ่อ จะไปเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเสือเป็นเสือเสือคือกันละ
ก็ขอบคุณนะครับ
อันนี้เฮียหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เที่ยวหน้าต้องไปหาหมอบังคับไม่ไปเที่ยว แล้วมากรุงเทพถ้านอนค้างคืนต้องชวนผมกินข้าวด้วย
ได้ครับจะพาไปกิน เอ็ม เค ครับ
เราก็อยากไปกินด้วยถ้าไม่ชวนเรา นะครับผมต้องทำให้เสียงผมจะคมครับฝากคุณพ่อนะ
ครับ
พ่อเราไม่เราปล่อยไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่
ขอแต่งานออกมาดูดีก็
กอดกันแล้วนี่ผมผมบันทึกภาพไว้อยู่นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สุขภาพพ่อปล่อยไม่ได้ งานอันดีแน่นอนครับ
โอ้
เตง เอาอีกฝั่ง
เดี๋ยววันที่สามผมมาอัดรายการหรือว่า
เห็นอะไรไหมตะกี้
มาวันท่านมาท่านว่า
บ้านในเมื่อติ
ตาม
บ๊ายบาย ฮัลโหลพี่ เออ เออเออ
สวัสดีครับ
เฮียสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคได้ครับ
อันนี้พี่บิวพาพี่บิวไป เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับบ้านนะครับ พี่บิวฝากถึงแฟนคลับโชกุนหน่อยครับ
ค่ะ เป็นครับปฐมเป็นครับคุณโชกุนนะคะฝากติดตามไปเด้อ
วันนี้ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะถ่ายเสร็จแล้วค่ะได้จะกลับบ้านแล้ว
ครับ เรามาเปลี่ยนชุดนะครับ
ไกล